สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราพาเพื่อนมาดูเพลี้ยที่ต้นมะเขือ นี่คือมะเขือที่เราตัดแต่งกิ่ง ต้นแรกก็คือมะเขือลายคางกบ และนี่ก็เป็นมะเขือเปราะขาว ซึ่งต้นเขาแก่แล้วเราก็ตัดแต่งกิ่ง ปรากฏว่ากำลังติดดอกออกลูก ก็มีเพลี้ยนะ มีเพลี้ยแป้งนะ มีเพลี้ยแป้ง แล้วก็เป็นโรคใบด่างขาว เพลี้ยน้ำค้างนะ ซึ่งทำให้เกิดใบด่าง เพลี้ยน้ำค้างทำให้เกิดใบด่าง เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนดู ซึ่งเกิดกับพริก มะเขือ ถั่วนะ เป็นใบด่างขาวแล้วก็ใบเหลืองไหม้นะคะ ซึ่งมาจากน้ำค้างในช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวนะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะ นี่คือใบด่างขาวเนาะ ใบด่างขาวประมาณนี้ แล้วก็จะมีเพลี้ย เป็นเพลี้ยแป้งขาวๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมาดูดน้ำเลี้ยงของมะเขือ ทำให้มะเขือต้นโทรมนะ ต้นก็จะเป็นสภาพนี้นะ ต้นโทรม ต้นก็จะแห้งนะ แห้งแล้วก็โทรมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ตายนะ ยืนต้นตายนะ สำหรับดอกที่กำลังจะติดลูก ก็ไม่ติดลูกนะคะ เป็นผลจากแมลงเพลี้ยนะ เราสังเกตได้ว่าถ้ามะเขือหรือพริกที่เรามีเพลี้ยมีแมลง เราสังเกตได้จากที่มีมดเดิน มีมดเดินบนต้นมะเขือหรือต้นพริก ไม่ว่าจะเป็นมดดำมดแดงนะคะ มีเพลี้ยเดินบนต้นพืชของเราแสดงว่าเพลี้ยมีเพลี้ย เพราะมดจะมากินน้ำเลี้ยงของเพลี้ย เพลี้ยก็จะไปกินน้ำเลี้ยงของดอกพืช ทำให้พืชที่ติดดอก ดอกร่วงไม่ติดผล นี่คือวงจรวัฏจักรของธรรมชาติ เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าวิธีการกำจัดเพลี้ยนะของเราในวันนี้เราใช้น้ำหมักพืชผักขมคือน้ำหมักสะเดา เราทำการหมักน้ำสะเดาเอาไว้นะคะ เนี่ยใบสะเดาแล้วก็ยอดสะเดาที่เราเก็บมาเราก็มาทำการหมัก นี่เราหมักไปได้กว่าประมาณ 10 วันเนาะ 10 วันแล้วนะคะ ก็จะมีกลิ่นฉุนของน้ำสะเดาค่อนข้างแรง เราจะใช้น้ำหมักสะเดา 2 ลิตร นี่นะคะ น้ำหมักสะเดา วิธีการทำก็ให้เพื่อนย้อนกลับไปดูนะคะ นี่คือวิธีการใช้น้ำหมักสะเดา เราใช้น้ำหมักสะเดาที่เราหมักไปแล้วประมาณ2สัปดาห์ 2 ลิตร นี่นะคะ 2 ลิตร เราใช้ 2 ลิตร หมักสะเดาของเรานะคะ ก็เป็นน้ำหมักที่มีมวลจุลินทรีย์นะ ปราบศัตรูพืชก็ได้ และนี่คือเหล้าขาวนะ เหล้าขาวที่มีขายตามร้านค้าทั่วไป เป็นเหล้าขาวนะคะ เป็นเหล้าขาวที่มีความกลิ่น มีกลิ่นฉุน เป็นแอลกอฮอล์ นะ ซึ่งเราก็จะนำมาผสมกับน้ำหมักสะเดา เราจะใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวง ผสมลงไปในน้ำหมักสะเดา 2 ลิตร เราผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะนำอัตราส่วนของน้ำหมักสะเดาเนี่ยนะคะ ไป ผสมในน้ำเปล่า อีก 50 ลิตร เราผสมลงไปในถังเลย เพราะว่าเรามีถังมีที่กรองเรียบร้อย นะ ใครไม่มีถังก็ใช้ฟ็อกซี่ ได้หรือรดราดลงไปเลยได้เลยนะคะ นี่เราใช้วิธีฉีดพ่น เรามีถังฉีดพ่น เราผสมลงไปน้ำในถังนี้คือ 50 ลิตร เราก็ใช้น้ำหมักสะเดาที่ผสมกับเหล้าขาว 2 ลิตร ต่อน้ำเปล่า 50 ลิตร เดี๋ยวเราก็จะนำไปฉีดพ่น เราใช้การฉีดพ่น นะ กำจัดแมลงเพลี้ยในช่วงเวลาตอนเย็น ตอนเย็นแดดร่มลมตกนะ พอแดดร่มลมตกสักประมาณ บ่าย 2ถึงบ่าย 3โมงนะ เพลี้ยเขาก็จะมาอยู่ หลบตัวอยู่ใต้ใบ บางชนิดก็ลงไปนอนอยู่ในดิน อยู่ในดินในโคนต้นพืชของเรา เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการฉีดพ่นแบบปูพรม ปูพรมหมายถึงเราฉีดลงไปในพื้นด้วยนะคะ เนี่ย เราจะฉีดลงไปในพื้นเลยนะ ในแปลงในพื้นที่ของที่เราปลูกผัก นี่เราปลูกมะเขือพวง อันนี้คือมะเขือพวง มะเขือพวงจะมีเพลี้ยที่เป็นเพลี้ยแป้งเยอะมากนะคะ แล้วก็จะทำให้มะเขือพวงไม่ติดลูกนะ ต้นก็จะแห้งเหี่ยว ใบก็จะเหลือง นี่คือปัญหาของเพลี้ย ใบด่าง เพลี้ยแป้ง จะมาในช่วงปลายฝนต้นหนาว จะเยอะมาก เพื่อนๆต้องหมั่นตรวจตานะคะ แล้วก็ฉีดพ่นบ่อยๆ เพราะไม่อย่างนั้น พริกมะเขือกะเพรา นะ ที่บ้านสวนในกะเพราใบหงิกหมดนะคะ ใบหงิกงอม้วนหมดเลย ซึ่งเพียงแค่ข้ามคืนนะ อันนี้เป็นใบแมงลัก ต้นแก่เฒ่าแล้วเราต้องฉีดเอาไว้เพราะว่าเราต้องการดอก นี่คือมะเขือพวง มะเขือพวงของเรานี่คืออายุ2เดือนนะคะ 2เดือนที่เราปลูก โตเร็วมากๆกำลังติดดอก เราก็ต้องมาฉีดพ่นกำจัดแมลงเพลี้ยไว้ก่อนเพราะว่า เขากำลังติดดอก ถ้าเราไม่ ฉีดในช่วงเวลานี้ดอกก็ร่วงหมดนะเพื่อนๆดอกร่วงหมด ปลูกไปก็ไม่ได้ผล นะ เสียเวลาในการดูแลบำรุงเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกแล้ว เราก็ต้องดูแลให้ได้เกิดผลผลิต สำหรับน้ำหมักสะเดา สูตรนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้แค่มะเขือหรือพริกผักพืชผักสวนครัวเราใช้ได้กับพืชผล นะไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง ขนุน ละมุด มะม่วง หรือแม้กระทั่งกล้วยที่มีปัญหาเรื่องหนอนกอ นะหนอนกอยอดเหี่ยว นี่มะ ฝรั่งของเรากำลังติดลูกนะติดลูกติดดอกเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเราเจอเพลี้ยแป้งเยอะมาก ที่อยู่กับใบฝรั่ง เราก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปบ้างแล้ว นะและนี่ก็ดูแลบำรุงตอนนี้กำลังติดลูก เพลี้ยที่เราเจอนะก็จะเป็นลักษณะใบแบบนี้เนาะ ที่เขามาดูดน้ำเลี้ยงเพราะฉะนั้นเราต้องตัดทิ้งเพื่อที่ ไม่ให้เขาลุกลามไปยอดอื่นกิ่งอื่น เราก็ต้องตัดออกไปเลยไม่ต้องเสียดายหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ เนี่ยแบบนี้ตัดทิ้งไปเลย นะอันนี้ติดดอกอยู่ ตัดใบ ตัดแต่งใบที่มีปัญหาตัดทิ้งไปเลย นะคะ เพราะถ้าเราเก็บเอาไว้ ก็จะลุกลามไป จุดอื่น ซึ่งก็จะทำให้เราดูแลยาก ตัดออกไปเลยเดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ ติดดอกนะ ติดดอกจะออกลูก นะกำลังติดลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดี